เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค เจ็ดสิบ ตอนที่สามร้อยแปดสิบเอ็ด ลูกเริ่มดื้อแล้ว เย่ฉูฉูสวมใส่เสื้อผ้าให้เสี่ยวไปหยางแล้วจึงอุ้มออกไปข้างนอกผลลัพธ์ที่ได้เมื่อเสี่ยวไปหยางไม่เห็นรถและไม่เห็นพ่อแล้วเขาก็ร้องงอให้เสียงดังออกมาทั้งยังทำท่าจะลงไปยืนบนพื้นเย่ฉูวางเสี่ยวไปหยางลงเขาจึงเดินออกไปด้านนอกประตูใหญ่เดินไปสองสามก้าวก็กระทืบเท้าหนึ่งครั้งรวมถึงโบกมือไปมาด้วยนี่คงโกรธแล้วสินะ เย่ฉูที่ยืนมองอยู่ด้านหลังถึงกับกลั้นขำปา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  เสี่ยวไปหยางส่งเสียงเรียกทั้งน้ำตากระทืบเท้าเดินไปถึงด้านหน้าประตูหันมองซ้ายขวาก็ยังไม่เห็นรถและพ่อของเขาจึงส่งเสียงร้องดังยิ่งขึ้น เย่ฉูฉูรอให้เสี่ยวไปหยางร้องให้อยู่ครู่หนึ่งจึงก้าวเท้าเข้าไปปลอบใจพ่อออกไปส่งของให้ลูกค้าเดี๋ยวก็กลับมาแล้วเดี๋ยวซื้อของกินมาให้เสี่ยวไปหยางด้วยนะดีไหมลูก ไม่เอาไม่เอาเสี่ยวไปหยางส่ายหน้าไม่อยากได้ ไม่เอาพ่อหรือไม่เอาของอร่อยจ๊ะ ไม่เอาไม่เอา เอาละละไม่ร้องแล้วนะดูสิอากาศหนาวมากเลยพวกเรากลับกันเถอะกลับไปรอพ่อในบ้านดีไหมจ๊ะ ไม่เอาไม่เอา งั้นพวกเรามาเล่นหิมะกันดีไหมเย่ฉูฉูมองกองหิมะพลางกล่าว เสี่ยวไปหยางหยุดร้องไห้และหันกลับมาพูดไฉไฉ ถูกต้องเรียกไฉไฉออกมาเล่นด้วยกันดีไหมจ๊ะ เสี่ยวไปหยางครุ่นคิดครู่หนึ่งก็ร้องไห้ออกมาอีกครั้งปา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  เย่ฉูชูจูงมือของเขาดึงมายืนหน้ากองหมี่มาจะเสี่ยวไปหยางพวกเรามาสร้างตุ๊กตาหิมะกันดีไหมเอ่ย ไม่เอาไม่เอา เย่ฉูฉูไม่สนใจเขาแล้วเธอไปหาพลั่วเหล็กมาก่อหิมะให้เป็นกองระหว่างที่ก่อก็พูดไปพลางว่าปั้นเสี่ยวไปหยางขึ้นมาหนึ่งคนแล้วก็ปั้นปาปาของเสี่ยวไปหยางด้วยดีไหมจ๊ะ เสี่ยวไปหยางยังคงร้องไห้แต่เสียงเบาลงแล้วเช็ดน้ำตาพลางดูแม่ที่กำลังก่อกองหิมะกองนั้นจนกระทั่งก่อขึ้นมาเป็นรูปตุ๊กตาหิมะเขาก็หยุดร้องไห้อย่างสมบูรณ์ เย่ชูถอนหายใจลากยาวเด็กคนนี้ปลอบใจยากขึ้นเรื่อยๆแล้วเธอเคลื่อนไหวตัวไม่หยุดจนกระทั่งก่อตุ๊กตาหิมะขึ้นมาทั้งหมดสามตัว จึงพูดกับเสี่ยวไปหยางว่าอันนี้คือพ่ออันนี้คือแม่ส่วนอันนี้คือเสี่ยวไปหยาง เสี่ยวไปหยางไม่พอใจเฉยๆเจ้าลิงน้อยกระโดดเข้ามายืนด้านบนหัวของตุ๊กตาหิมะตัวหนึ่งพร้อมกับส่งเสียงร้องเจ๊กๆออกมา เสี่ยวไปหยางเห็นก็ถึงกับยิ้มทั้งคราบน้ำตาหลังจากนั้นเขาก็ทำท่าอยากจะขึ้นไปนั่งข้างบนกองหิมะบ้าง ใช้ฉลุกจะขึ้นไปนั่งข้างบนทำไมลงมาเย่ชูกล่าว เจ้าลิงน้อยส่งเสียงร้องเจ๊กๆเตะหัวของตุ๊กตาหิมะครึ่งหนึ่งลงไปและตามลงมา เย่ชูอุ้มเสี่ยวไปหางขึ้นมาบอกให้เขายืนบนพื้นให้ดีเสี่ยวไปหยางสวมเพียงกางเกงหลวมๆมีแค่แจ็คเก็ตบุญวมที่คลุมไว้เย่ชูจึงกลัวว่าลูกจะหนาวถ้านั่งบนกองหิมะ เสี่ยวไปหยางยืนอยู่บนพื้นยังพยายามที่จะกระโดดตุ๊กตาหิมะถล่มลงมาครึ่งหนึ่งแล้วแต่เสี่ยวไปหยางกลับมีความสุขมากเด็กชอบทำลายข้าวของจริงๆสินะ เจ้าลูกลิงเห็นเสี่ยวไปหยางเล่นอย่างมีความสุขมันจึงขึ้นไปกระโดดดึงๆด้านบนตุ๊กตาหิมะด้วยเพียงไม่นานตุ๊กตาหิมะที่เย่ชูก่อขึ้นมาอย่างยากลำบากก็ถล่มลงมาทั้งหมด เอาล่ะเล่นกันพอสมควรแล้วพวกเรากลับกันเถอะอากาศหนาวเกินไปแล้วเย่ชูอุ้มเสี่ยวไปหยางกลับเข้าบ้าน เสี่ยวไปหยางชี้ไปที่เจ้าลิงน้อยไฉไฉ ไฉไฉกลับบ้านเย่ชูชูหันกลับไปเรียกเจ้าลิงน้อย เจ้าลิงน้อยเตะหิมะด้วยเท้าของมันก่อนจะเดินตามกลับเข้ามา เมื่อครู่เสี่ยวไปหยางเพิ่งจะร้องให้อย่างปวดใจตอนนี้กลับยิ้มแย้มอย่างมีความสุข เย่ชูชูรู้สึกขบขันมากถึงอย่างไรก็คือเด็กแค่แป๊บเดียวก็ลืมไปหมดแล้ว คุณแม่เจ้าได้นำวิธีแก้ปัญหาของเจ้าเหวินเทามาบอกพี่สะใภ้สี่เจ้าในวันเดียวกัน ถ้าเธอไม่มีปัญหาก็ย้ายมาที่นี่แต่ถ้าไม่อยากย้ายก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วคุณแม่เจ้ากล่าวเธอคิดดูให้ดีแล้วกันภายในระยะเวลาสั้นๆนี้เจ้าสี่คงไม่ได้กลับมาที่บ้าน พี่สะใภ้สี่เจ้าตอบกลับมาทันทีโดยไม่หยุดคิดฉันจะกลับไปเก็บของตอนนี้เลยค่ะตอนค่ำจะขอช่วยน้องหกให้ขนของมาที่นี่ ตอนนี้หิมะยังตกไม่หนักแต่ก็มีหิมะตกลงมาหลายแห่งแล้วหากกองทัพถมกันก็จะเดินบนถนนลำบากมากวิ่งไปกลับด้วยระยะทางยี่สิบกว่าลี้ไม่ไหวจริง ฮ่าฮ่า คุณแม่เจ้าตอบได้รีบย้ายมาที่นี่ให้เร็วหน่อยก็ดีจะได้ไม่ต้องทรมานกับการเดินทางไปกลับด้วยหลังจากกล่าวจบก็โทรศัพท์ไปหาเจ้าเหวินเทา เจ้าเหวินเทายังไม่กลับมาหลังจากเย่ชูรับสายและได้ฟังก็แอบยิ้มออกมารอสามีเธอกลับมาต้องไม่พอใจแน่นอนและเป็นเช่นนั้นจริงๆตอนที่เจ้าเหวินเทากลับมาและได้ยินว่าพี่สะใภ้สี่เจ้าจะย้ายของในวันนี้เลยก็พูดด้วยความไม่พอใจไปหลายประโยค รอตอนค่ำก่อนนะผมจะคุยกับพี่สี่ให้รู้เรื่องเลยเจ้าเหวินเทาพูดจบก็ไปช่วยพี่สะใภ้สี่เจ้าย้ายบ้าน ในบ้านของพี่สะใภ้สี่เจ้าไม่ได้มีของมากมายอะไรนอกจากสัตว์เลี้ยงแล้วกระบะด้านหลังรถก็ยังไม่เต็มด้วยซ้ำอันที่จริงในเวลานี้แต่ละบ้านก็เป็นแบบนี้กันหมดไม่ได้เหมือนกับสิบปีหลังจากนี้ที่มีของชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กเยอะแยะเต็มไปหมด แต่มีฟืนจำนวนไม่น้อยทั้งยังมีฟางข้าวอีกจึงบรรทุกมากถึงสองกระบะครึ่ง พี่รองเจ้าและพี่สามเจ้ารวมถึงเพื่อนบ้านเข้ามาช่วยกันคนละไม้คนละมือย้ายของกันจนสี่ทุ่มกว่าถึงจะย้ายกันเสร็จ พี่สะใภ้สี่เจ้านำของที่มีราคาแพงอย่างเช่นหลอดไฟทรงกลมอะไรพวกนั้นมาห่อไว้และวางไว้ในกล่องแต่ก็ยังแอบรู้สึกไม่สบายใจในว่าจะมีคนมาขโมยสายไฟกับกล่องมิเตอร์ไฟฟ้าไหม เจ้าเหวินเทาตอบพรุ่งนี้ค่อยให้ช่างไฟมาถอดกล่องมิเตอร์ไฟฟ้ากับสายไฟออก พี่สะใภ้สี่เจ้าฉันก็ว่าแล้วเชียวของแบบนั้นต้องมีคนมาขโมยแน่นอน ของแบบนั้นมีคนขโมยจริงๆตอนนี้ทุกคนต่างก็ยากจนมากสายไฟและกล่องมิเตอร์ไฟฟ้าสามารถนำไปขายเป็นเงินได้แต่ก็ผิดกฎหมายเช่นเดียวกัน ต่อให้ผิดกฎหมายแต่ถ้าจับตัวคนขโมยไม่ได้พวกเราก็ต้องเป็นคนจ่ายเงินอยู่ดีพี่สามเจ้ากล่าวรีบถอดออกไปเร็วๆนี่แหละสบายใจกว่าเยอะ คุณแม่เจ้าทำบะหมี่เป็นอารามื้อดึกให้ทุกคนโดยเป็นบะหมี่ที่ทำมาจากแป้งขาวและแป้งบักวิทผสมกัน แม้จะปลูกข้าวสาลีได้แล้วแต่คนแก่คนเฒ่าก็ยังมีความคุ้นชินกับความประหยัดจึงทำใจไม่ได้ที่จะกินแป้งขาวล้วนๆจึงต้องผสมแป้งบักวิทลงไปส่วนหนึ่งต่อให้เป็นข้าวสวยก็ต้องแอบผสมข้าวฟ่างลงไปนิดหน่อยจึงเรียกว่าข้าวสองอย่าง คุณแม่เจ้าทำเป็นบะหมี่น้ำร้อนๆโปะด้วยไข่ไก่คนละฟองผักเครื่องเคียงเป็นผักโดงเค็มรวมถึงอุ่นเหล้าร้อนๆให้ทุกคนมากินเพื่อขับความหนาว หลังจากกินข้าวเสร็จเจ้าเหวินเทาก็ขับรถพาพี่รองเจ้าพี่สามเจ้าและคนอื่นๆในหมู่บ้านที่มาช่วยเหลือไปส่งที่บ้าน ระหว่างทางพี่สามเจ้าก็พูดขึ้นว่าน้องสะใภ้สี่ย้ายไปที่ฟาร์มกระต่ายแม่ก็ไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วอีกไม่กี่วันหิมะก็ตกหนักแล้วด้วยท่าลื่นล้มระหว่างทางจนแขนขาหักขึ้นมาจะทำยังไง ก็นั่นน่ะสิพี่รองเจ้าพูดตอนนี้หิมะส่วนน้อยที่ตกลงมายังไม่ละลายเลย เจ้าเหวินเทาคำนึงถึงเรื่องนี้ก็รู้สึกดีที่มาช่วยพี่สะใภ้สี่เจ้าย้ายของคิดไม่ถึงเลยว่าจะย้ายของได้เหมาะกับเวลามากเพราะในคืนนั้นมีหิมะตกหนักตอนเช้าหิมะก็ทับถมกันจนหนาถึงสองฟุตกว่าๆแล้ว แม่มองการไกลดีจริงๆเจ้าเหวินเทาตื่นขึ้นมาเห็นกองหิมะขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านนอกหน้าต่างก็ถอนหายใจออกมา เย่ฉูฉูมองดูเวลาตอนนี้หกโมงกว่าๆแล้วเธอจึงเรียกเสี่ยวไปหยางขึ้นมาฉี่หลังจากกลับมาก็มุดเข้ามาอยู่ใต้ผ้าห่มกล่าวว่าหิมะตกหนักขนาดนี้คุณก็อย่าขับรถออกไปเลยนอนต่อสักหน่อยเถอะ ฤดูร้อนฝนตกฤดูหนาวหิมะตกถือเป็นวันพักผ่อนของคนในชนบททั้งยังเป็นวันพักผ่อนที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษ เจ้าเหวินเทาได้ยินคำพูดของภรรยาจึงกลับเข้ามาอยู่ใต้ผ้าห่มอีกครั้งสบายจริงๆเลยได้นอนขี้เกียจแล้ว หลังจากพูดจบก็พบว่าภรรยาของตนเองหลับไปแล้วหันไปมองลูกชายก็หลับไปแล้วเช่นกันเจ้าเหวินเทาถึงกับหลุดยิ้มออกมาอย่างห้ามไม่อยู่จากนั้นจึงหลับตาเพื่อนอนต่อ ทำค้าขายเหมือนกันแต่พี่สามเจ้ากลับมีสภาพจิตใจที่แตกต่างจากเจ้าเหวินเทาโดยสิ้นเชิงเขาเห็นหิมะตกหนักขนาดนี้ก็พูดด้วยความลนลานหวั่นวิตกโรงเต้าหู้ของฉันเพิ่งจะเปิดหิมะก็ตกหนักขนาดนี้แล้วนี่มันจงใจกลั่นแกล้งฉันชัดๆ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ